เทคนิคบริหารเวลาในยุคที่เวลาถูกขโมยไป คนเราทุกคนเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทำไมคนบางคนถึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้มากมาย ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกว่ามีเวลาไม่เคยพอ ยิ่งในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเอื้อให้เราเข้าถึงสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย แต่ในทางกลับกันเราก็ถูกสิ่งเหล่านั้นดึงดูดเวลาอันมีค่าไปเช่นกัน ในคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเทคนิคบริหารเวลาในยุคที่เวลาถูกขโมยไป ซึ่งก็มีเนื้อหาแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อดังนี้ อย่างแรกก็คือเวลาหายไปไหน อย่างที่ 2 ก็คือการ คืนเวลาให้กับคน และก็อย่างที่ 3 คือการใช้เวลาให้ถูกและก็ใช้ให้ดี มาเริ่มด้วยประเด็นข้อแรก คือเวลาหายไปไหน เป็นโจรขโมยเวลา ที่เรารู้สึกมีเวลาไม่พอนั้นเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามีใครบางคนหรือมีอะไรบางอย่างมาขโมยเวลาของเราไปหรือเปล่า หรือเพราะว่าเราดูแลรักษาได้ไม่ดีเอง เรามาดูสาเหตุกันดีกว่า สาเหตุแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่าการเดินทางที่ใช้เวลานานเกินไป การเดินทางถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ใช้เวลามากที่สุดของคนในเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะประเทศไทยเนี่ยกรุงเทพถือว่าเป็นเมืองที่ติดอันดับ รถติดของโลกเลย เพราะทุกวันเนี่ยต้องเดินทางไปทำงาน บางคนก็ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็กลับอีก 1-2 ชั่วโมง ทำให้รวมๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งจะต้องใช้เวลาไปกับการเดินทางประมาณ 2-4 ชั่วโมง สาเหตุที่ 2 ก็คือ การติดต่อสื่อสาร อาจจะเป็นการเสพติดการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยโทรศัพท์เรื่อยเปื่อยที่ใช้เวลานาน และก็เป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทาง Line Facebook IG และก็ สื่ออื่นๆอีกมากมาย นะสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็ยังเป็นช่องทางในการเสพดราม่าอีกด้วย เคยมีคนที่เก็บข้อมูลในการเสพดราม่าที่เป็นกระแสเรื่องหนึ่ง คนไทยใช้เวลาในการเสพดราม่ารวมกันมากกว่า 2,000 ปี สาเหตุที่ 3 ก็คือ ติดสิ่งเสพติด ติดสิ่งเสพติดไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ บางคนที่ ติดแอลกอฮอล์ที่ต้องดื่มบ่อยๆเนี่ย ก็ต้องการที่จะ ในการดื่มแต่ละครั้งก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย หรืออาจจะเป็นการสูบบุหรี่ก็ได้ ถึงแม้ว่าแต่ละครั้งจะใช้เวลาไม่นาน แต่เมื่อรวมกันแล้วหลายๆ ครั้งในแต่ละวันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน สาเหตุที่ 4 ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความหมาย บางคนที่รู้จักคนเยอะแล้วก็ต้องออกงานบ่อยๆ ก็ต้องใช้เวลาไปกับงานสังสรรค์ทุกช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อที่จะออกสังคมบ้างอะไรบ้าง แต่หลายครั้งที่สังคมเหล่านั้นมักจะไม่ได้เป็นสังคมที่มีคุณภาพ สาเหตุที่ 5 ก็คือ การสับสนเพราะตัดสินใจไม่ได้ การตัดสินใจมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำทุกวัน แต่การตัดสินใจบางอย่างเนี่ยก็ใช้เวลานาน อาจจะด้วยเพราะว่าความลังเลหรือว่ารู้สึกว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอ ก็ทำให้ต้องเสียเวลาไปเรื่อยๆ และก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย มาดูประเด็นที่2กันบ้าง คือการคืนเวลา อันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเรียกร้องขอเวลาคืนมาจากใครนะ แต่ มีแต่ตัวเรานี่เองแหละ ที่เป็นผู้กำหนดเวลาของเราเอง การที่เราจะจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ทำ มันเป็นหนึ่งเทคนิคในการบริหารเวลา ที่จะช่วยให้เรามีเวลากลับคืนมาได้ การจัดลำดับความสำคัญของเวลาก็คือการกำหนดความสำคัญและก็ความเร่งด่วนของสิ่งที่ทำ หากสิ่งไหนมีกำหนดของเวลาหรือว่าเส้นตายที่ชัดเจน สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่มีความเร่งด่วน สิ่งไหนที่เกิดว่าถ้าทำแล้วเกิดผลประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ซึ่งแบ่งออกเป็น4ส่วนดังนี้ ในส่วนแรกก็คือ ข้อแรกคือเวลาเพื่อการดำรงชีวิต อันนี้คือเร่งด่วนและก็สำคัญมาก อย่างเช่น การประชุมงาน การทำธุรกิจ หรือว่าการดำเนินโครงการต่างๆ อย่างที่2ก็คือเวลาที่ใช้ไปอย่างสิ้นเปลือง ก็จะเป็นสิ่งที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ อย่างเช่น การเดินทาง หรืองานประชุมที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร และก็อาจจะเป็นการดื่มสังสรรค์ แล้วก็อย่างที่3คือเวลาเพื่อการลงทุน อันนี้ไม่เร่งด่วนนะ แต่สำคัญ อย่างเช่นการศึกษา การหาความรู้เพิ่มเติม การออกกำลังกาย หรือว่าการไปพบปะคนในครอบครัว การอยู่กับคนในครอบครัวนะ มันไม่ใช่เรื่องที่ เร่งด่วนอะไร แต่มันสำคัญ แล้วก็เรื่องที่4 ก็ข้อที่4 คือเวลาเพื่อสิ่งที่ไร้ประโยชน์ อันนี้มันไม่ได้เร่งด่วน แล้วก็ไม่ได้สำคัญเลย ถ้า ไม่ทำก็ไม่ได้มีความหมายอะไรในชีวิตเรา อย่างเช่นการดื่มเบียร์ ดื่มสุรา ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ติดดราม่า ติดซีรีส์ การพูดคุยที่ไร้สาระ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาเพื่อสิ่งไร้ประโยชน์เนี่ย คือโจรที่ขโมยเวลาของเราไปนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้ว คนส่วนมากมักจะใช้เวลาเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ที่ 60% เวลาที่ใช้ไปอย่างสิ้นเปลืองอยู่ที่ 20% เวลาที่ใช้ไปเพื่อสิ่งไร้ประโยชน์อีก 15% และเหลือเวลาเพื่อการลงทุนแค่ 5% ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เวลาเพื่อการลงทุนเป็นเวลาที่มีความสำคัญที่สุด จากอัตราส่วนในการใช้เวลานี้ทำให้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ ต้องใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีความเร่งด่วน ไปมากกว่า 80% นั้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเร่งรีบอยู่ตลอดทั้งวัน และไม่มีเวลาเหลือพอเพื่อที่จะทำสิ่งอื่น เรามาดูในเรื่องของการบริหารเวลากันบ้าง เมื่อเรารู้วิธีการจัดลำดับความสำคัญ และก็เห็นวิธีการใช้เวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพ ที่มันเป็นของคนส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเนาะเรื่องของการบริหารเวลา ทีนี้เราลองมาดูวิธีการจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมกันดูบ้าง เพื่อที่จะสามารถปรับปรุงการใช้เวลาของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเพิ่มเวลาเพื่อการลงทุนก็จะต้องเป็น 30% หรือเท่ากับ 5 ชั่วโมงของเวลาต่อวันทั้งหมดที่ตัดเวลานอนออกไปแล้วนะ ก็ต้องปรับเวลาเพื่อการดำรงชีวิตเป็น 50% อันนี้ลดเวลาที่ใช้ไปอย่างสิ้นเปลืองและเวลาเพื่อสิ่งไร้ประโยชน์ลงให้เหลืออย่างละ 10% ถ้าหากว่าสามารถปรับเวลาได้ตามนี้ มันก็จะทำให้เราใช้เวลาไปกับสิ่งสำคัญได้มากกว่า 80% ในขณะเดียวกัน เวลาที่มีความเร่งด่วนก็จงลดลงเหลือเพียง 60% มันจึงทำให้เรารู้สึกว่ามีเวลาในชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้น และก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วย ประเด็นต่อมาก็มาดูในเรื่องของการใช้เวลาให้ถูกและดี หลังจากที่เราได้เวลาคืนมาแล้วเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาให้เหมาะกับ ธรรมชาติของเราหรือว่าจริตของเรานั่นเอง ให้มันเหมาะกับลักษณะงานและก็ช่วงเวลาด้วย เพื่อที่จะให้สามารถใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะคนเรานั้นมีนาฬิกาในตัว ซึ่งก็สามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้เลย ก็ประเภทแรกคือประเภท Lark Morning People ก็คือคนที่มีพลังงานในช่วงเช้าตรู่ เป็นคนที่ตื่นเช้าตรู่ตี 5ถึง6โมง ตื่นมาแล้วสดชื่น สามารถทำงานในการใช้สมองได้เลย อย่างเช่น การอ่านหนังสือหรือว่าการเขียนบทความ ประเภทที่ 2 คือ Third Birds Intermediate ก็คือคนที่มีพลังงานในช่วงเช้าถึงสาย คนทั่วไปก็ประมาณ 60% จะอยู่ในกลุ่มนี้ เป็นคนที่ตื่นเช้าได้ ค่อนข้างจะสดชื่น แล้วก็มีพลังพร้อมที่จะทำงานในช่วง 9 โมงถึงเที่ยง แล้วก็คนประเภทที่ 3 คือคนประเภทนกฮูก เป็นคนที่มีพลังงานในช่วงบ่ายถึงเย็น เป็นคนที่ตื่นสายนอนดึก ตื่นมาแล้วจะไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่ ทำให้ช่วงเช้าไม่ค่อยถนัดในการทำงานที่ใช้สมอง และก็จะกระปี้กระเป๋าช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ตรงข้ามกับคนกลุ่มอื่นๆค่อนข้างชัดเจนมาก และก็ด้วยความแตกต่างนี่แหละที่ทำให้แต่ละคนมีช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการทำงานแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน โดยงานก็แบ่งเป็นหลักๆ 2 ประเภท ก็คืองานประเภทแรกเนี่ยจะเป็นงานที่ต้องคิดวิเคราะห์ วางแผน ซึ่งมันเป็นงานที่ต้องใช้พลังสมองค่อนข้างมาก และประเภทที่ 2 ก็คือจะเป็นงานที่ต้องเน้นใช้ไหวพริบ เน้นใช้ความเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งก็เป็นงานทั่วๆไปที่ใช้พลังงานไม่มากนัก ความเหมาะสมของประเภทของคนและก็งานสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ ถ้าคนที่ มีพลังในการทำงานในช่วงเช้าตรู่ งานประเภทของการคิดวิเคราะห์และก็ตัดสินใจจะต้องทำในช่วงเช้า ส่วนในเรื่องของงานที่เน้นไหวพริบ หรือว่าอาจจะเป็นงานทั่วไปที่ใช้พลังงานไม่มาก ก็จะต้อง เป็นช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นๆ ส่วนคนประเภทที่มีพลังในการทำงานช่วงเช้าถึงช่วงสาย งานประเภทที่ต้องคิดวิเคราะห์วางแผน ก็คือจะต้องทำช่วงเช้าแล้วก็ถึงสาย งานในเรื่องของการตัดสินใจก็เหมือนกันทำช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนงานที่ต้องเน้นการใช้ไหวพริบ หรือว่างานทั่วไปก็จะ เป็นช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นๆ ส่วนคนประเภท สุดท้ายเลยประเภทนกฮูกเนาะ งานที่ต้องใช้พลังงานความคิดการวิเคราะห์วางแผนหรือว่าการตัดสินใจจะต้องเป็นช่วง บ่ายแก่ๆถึงช่วงค่ำส่วนงานที่ต้องใช้เน้นไหวพริบหรือว่า งานที่ ทั่วไปเลยที่ใช้พลังงานไม่มากนักก็เป็นช่วงเช้า ทีนี้มาดูเรื่องของ work break balance กันบ้าง นอกจากเนื้อหาที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการใช้เวลาแล้วเนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องเวลาพักปิดท้ายด้วย เพราะเวลาพักนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเวลาที่สิ้นเปลือง อันนี้ไม่นับการพักโดยการเล่นโซเชียลมีเดียนะ เพราะว่ามนุษย์ของเรามนุษย์อย่างเรานั้นเนี่ย ไม่สามารถ มีพลังได้เท่ากันตลอดทั้งวัน อย่างช่วงบ่ายของคนทั่วไปก็มักจะเป็นช่วงที่มีประสิทธิภาพต่ำ ทำงานได้ช้า ตัดสินใจไม่เด็ดขาด ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร มันเป็นธรรมชาติ เพียงแต่เวลา มันก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะใช้ประสิทธิภาพยังไง ดังนั้นการพักนี่เองที่จะเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพทั้งงานและเวลาไปในคราวเดียวกัน สำหรับพนักงานออฟฟิศแล้วเนี่ยก็ควรที่จะพัก 5-15 นาที ทุกๆ 1-2 ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับความเหนื่อยล้าของแต่ละคนด้วย และก็ควรที่จะต้องพักให้ถูกต้องด้วย โดยจะต้องขยับร่างกายอย่างเช่น อาจจะเป็นการเดิน อาจจะเป็นท่าโยคะท่าง่ายๆ หรืออาจจะเป็นการยืดเส้นยืดสาย และก็พักสมองจากการคิดเรื่องงาน การไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานสั้นๆ มันก็เหมือนกับเป็นการพักได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังการพูดที่นานเกินไปจนสิ้นเปลือง นอกจากวิธีการพักแบบทั่วๆไปที่พูดมาแล้วเนี่ย ก็อยากจะแนะนำวิธีการพักอีก 2 วิธีที่ได้ผลแบบทวีคูณ วิธีแรกก็คืออาจจะเป็นการดื่มกาแฟหรือว่าอะไรก็ได้ที่มีสาร คาเฟอีน หรืออาจจะเป็นชาก็ได้ ก่อนที่จะงีบหลับประมาณสัก 10-20 นาที ก็จะสามารถช่วยเราสดชื่นขึ้นเป็น 2 เท่าจากการงีบ และก็ผลของคาเฟอีน เนื่องจากคาเฟอีนเนี่ยจะใช้ ออกฤทธิ์ประมาณ 25 นาที ก็พอดีกับช่วงที่เราตื่น แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังก็คือ เราไม่ควรงีบหลับเกิน 20 นาที เพราะมันจะทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าได้ ซึ่งมันก็จะทำให้การพักของเราล้มเหลวในทันที วิธีการพักแบบที่2ก็คือการ สูด อากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เพราะมนุษย์เราเนี้ย คือไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ก็ยังรู้สึกสดชื่นเมื่อได้อยู่กับธรรมชาติ ฉะนั้นแล้วการได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์กับต้นไม้ จะสามารถ ช่วยให้เราสดชื่นได้มากกว่าการพัก ในห้องแบบว่าห้องสี่เหลี่ยมที่มืดทึบ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถหาพื้นที่สีเขียวได้จริงๆ การมองออกไป เพื่อหาสวนหรือว่าต้นไม้ก็สามารถช่วยได้เช่นกัน การรู้จักตัวเองแล้วก็เลือกวิธีการทำงานที่เหมาะสมกับตัวเรา มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ได้ดียิ่งขึ้นได้ เมื่อคุณภาพของงานมากขึ้น ในขณะที่ใช้ระยะเวลาลดลง มันจึงส่งผลให้เราใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปด้วย